สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนทั้งนักเรียนที่อยู่ในห้องส่งแล้วก็นักเรียนปลายทางนะคะสำหรับในชั่วโมงนี้เราขึ้นหน่วยการเรียนรู้ใหม่นะคะหน่วยการ เรียนรู้ที่หกนะคะเพลงพื้นบ้านนะคะซึ่งนักเรียนก็คงจะคุ้นเคยกับเพลงพื้นบ้านมาเป็นอย่างดีนะคะไม่ว่าจะเป็นเพลงกล่อมเด็กนักเรียนอาจจะจำได้บ้างไม่ได้บ้างนะคะลักษณะของเพลงพื้นบ้านเป็นอย่างไรเดี๋ยวนักเรียนจะได้ศึกษาถึงความหมายแล้วก็ได้ฝึกการร้องเพลงพื้นบ้านในลำดับต่อไปนะคะสำหรับในช่วงนี้นั้นนักเรียนก็หยุดติดต่อกันหลายวันนะคะนักเรียนก็มีโอกาสได้ไปทำบุญ ครูก็มีโอกาสได้ไปทำบุญเหมือนกันนะคะไปปิดทองไป ฟังพระธรรมเทศนานะคะก็ถือว่าเป็นการทำบุญนะคะเราเป็นชาวพุทธถือว่าการทำจิตใจให้ผ่องใสนะคะเราไม่ได้ทำความเดือดร้อนให้ใครก็ถือว่าเราก็ทำบุญแล้วนะคะนอกจากนั้น การทำให้จิตใจของเราผ่องใสนั้นก็จะทำให้เราเป็นผู้ที่พร้อมที่จะทำงานพร้อมที่จะเรียนหนังสือนะคะเพราะว่า คนที่มีจิตใจผ่องใสก็คือคนที่มีสมาธิในการเรียนด้วยนะคะเพราะฉะนั้นการมีสมาธิต่างๆนักเรียนจะสังเกตเห็นว่า นักเรียนไปวัดเนี่ยนักเรียนจะเห็นเห็นว่าพระภิกษุนะท่านจะมีสมาธิอยู่ตลอดนะคะในขณะที่เทศนั้นก็จะต้องใช้สมาธิเพราะว่าเป็นภาษาบาลีใช่ไหมคะถึงแม้ว่าเราจะฟังเข้าใจความหมายบ้างไม่เข้าใจความหมายบ้างแต่ในคำสอนของพระพุทธเจ้าเราก็รู้ว่าท่านต้องการให้เราเป็นคนดีนะคะ มาดูเนื้อหารายละเอียดที่นักเรียนจะได้เรียนในชั่วโมงนี้นะคะเนื่องจากว่าหยุดติดต่อกันหลายวันนักเรียนก็คงจะคิดถึงเพื่อนเพราะฉะนั้น ถ้าจะคุยก็ขอให้คุยกันนอกรอบนะคะหมายถึงว่ามีชั่วโมงว่างแล้วนักเรียนมีช่วงเวลาว่างนักเรียนค่อยคุยกันส่วนเวลาเรียนนั้นก็ขอให้ตั้งใจเรียนเป็นปกติเหมือนเดิมนะคะ หน่วยการเรียนรู้ ที่นักเรียนจะได้เรียนนี้นะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่แปดนะคะเพลงพื้นบ้านนะคะ นักเรียนคะหน่วยการเรียนรู้ที่หกนะคะขอแก้ไขนะคะ จากเมื่อสักครู่นี้นะคะเป็นหน่วยการเรียนรู้ที่หกเพลงพื้นบ้านนักเรียนเขียนตัวโตๆกลางหน้ากระดาษนะคะเวลาที่นักเรียนเปลี่ยนหน่วยการเรียนรู้ใหม่ขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อยนะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่หกนะคะเพลงพื้นบ้านนะ หน่วยการเรียนรู้ที่หกเพลงพื้นบ้านเรียบร้อยหรือยังคะ เรียบร้อยนะ หน่วยการเรียนรู้ที่หกเพลงพื้นบ้านนะคะ ในชีวิตประจำวันของนักเรียนก็คงจะเคยได้ยินเพลงพื้นบ้านนะคะลักษณะของเพลงพื้นบ้านถ้านักเรียนเกิดในภาคอีสานก็คงจะเคยได้ยินเพลงพื้นบ้านภาคอีสานนะคะเนื้อหาหรือว่าท่วงทำนองก็จะเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละภาคนะคะภาคเหนือก็จะมีเอกลักษณ์ของเขาภาคกลางก็จะมีเอกลักษณ์ของเขานะคะภาคใต้ก็มีเอกลักษณ์ของภาคใต้เช่นเดียวกันนะคะซึ่งข้อแตกต่างนี้ก็หมายถึงว่าลักษณะภูมิประเทศลักษณะภูมิอากาศหรือว่า ค่านิยมต่างๆนั้นนะก็จะสื่อความหมายออกมาเป็นเนื้อหาของเพลงแล้วก็ท่วงทำนองของเพลงนะจะมีความแตกต่างกันนะคะ ก่อนที่นักเรียนจะได้ฝึกการร้องเพลงพื้นบ้านในชั่วโมงต่อๆไปนะคะในชั่วโมงนี้เรามาดูความหมายของเพลงพื้นบ้านก่อนนะคะตัวหนังสือค่อนข้างเล็กนักเรียนฟังที่ครูอ่านให้นักเรียนด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นในแต่ละสไลด์ครูจะให้เวลานะเพราะเวลานักเรียนจดลงในสมุดนักเรียนจดทั้งหมดเลยนะคะ มาดูความหมายของเพลงพื้นบ้านนะคะ นักเรียนฟังที่ครูอ่านด้วยนะคะแล้วก็ฟังที่ครูอธิบายด้วยจะได้เข้าใจได้ดียิ่งขึ้นนะคะความหมายของเพลงพื้นบ้าน เพลงพื้นบ้านก็คือเพลงที่เกิด จากคนในท้องถิ่นต่างๆนะคะเหมือนกับที่ครูอธิบายไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ อยู่ภาคเหนือก็จะมีเพลงพื้นบ้านภาคเหนืออยู่ภาคใต้ก็มีเพลงพื้นบ้านภาคใต้นะคะ เป็นคนหัวหินนะท้องถิ่นอำเภอหัวหินนะคะก็จะมีเพลงพื้นบ้านหรือว่าการละเล่นต่างๆที่แตกต่างไปจากท้องถิ่นอื่นๆนะคะไม่ว่าจะเป็นลักษณะของนิทานลักษณะของเพลงนะคะอย่างนิทานพื้นบ้านนะ ในแต่ละภาคก็จะมี เพลงพื้นบ้านมีนิทานพื้นบ้านที่แตกต่างกันออกไป ประจวบคีรีขันธ์มีนิทานพื้นบ้านที่ขึ้นที่นักเรียนเคยได้ฟังไหมคะ ตามม่องไล่ใช่ไหมคะตามม่องไล่ยายรำพึงนะ ประจวบคีรีขันธ์ก็จะเล่าอีกแบบหนึ่งนะคะ ส่วนจังหวัดเพชรบุรีก็มีเหมือนกันนะแต่ว่าจะขึ้นชื่อเพราะว่าในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เพราะว่า สถานที่นะก็จะมีทั้งในเขตจังหวัดประจวบคีรีขันธ์แล้วก็ยังมีที่ จังหวัดเพชรบุรีก็มีเป็นบางส่วนนะคะซึ่งเป็นนิทานพื้นบ้านนะคะ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าไม่ว่าจะเป็นนิทานพื้นบ้านหรือว่าเป็นเพลงพื้นบ้านเนื้อหาจะเกี่ยวข้อง กับลักษณะภูมิประเทศนะคะ อย่างเช่นนิทานพื้นบ้านในเขตจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ก็จะมีทะเลมีภูเขามีเกาะแก่งใช่ไหมคะ แต่ถ้าภาคเหนือก็จะมีภูเขานะ หรือว่า จะมีป่าป่าเขาลำเนาไพรเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะส่วนภาคอีสานเป็นภาคที่แห้งแล้งนะถือว่าเป็นที่ราบสูงก็จะ มีเพลงพื้นบ้านที่เกี่ยวข้องกับการแห่นางแมวนะเพื่อขอฝนนะ หรือว่าการละเล่นอื่นๆนะคะเพราะฉะนั้นความหมายของเพลงพื้นบ้านเนี่ยเพลงพื้นบ้านจะเกิดจากคนในท้องถิ่นต่างๆคิดรูปแบบการร้องการเล่นขึ้นมานะคะ บทเพลงจะมีท่วงทำนองภาษาที่เรียบง่ายไม่ซับซ้อนนะคะ มุ่งที่จะนำเสนอเนื้อหารายละเอียดให้สนุกสนาน นะ คำศัพท์เนี่ยจะไม่ค่อยมีนะคะก็จะกล่าวโดยตรงๆไปเลยว่าต้องการอะไรนะมีการโต้ตอบกัน มุ่งให้ความสนุกสนานรื่นเริงนักเรียนจดทันไหมคะ รื่นเริงของครูนะรอเรือนะคะ ไม่ใช่รื่นเริงของนักเรียนเป็นรออะไรคะ เออเป็นลอลิงไม่ได้นะคะ ถ้าเป็นลอลิงโดนหลอกนะคะ เพราะฉะนั้นต้องรอเรือนะคะ มุ่งให้ความสนุกสนานรื่นเริงนะคะ ใช้เล่นกันในโอกาสต่างๆเช่นสงกรานต์ตรุษ ต่างๆนะตรุษจีนตรุษไทยก็มีใช่ไหมคะลอยกระทงนะ ไหว้พระประจำปีหรือแม้กระทั่งในโอกาสที่ได้มาช่วยกันทำงาน เพลงพื้นบ้านนะคะใช้เล่นในโอกาสต่างๆเช่นสงกรานต์เทศกาลตรุษต่างๆนะลอยกระทงงานไหว้พระประจำปี หรือแม้กระทั่งในโอกาสที่ได้มาช่วยกันทำงาน ร่วมมือร่วมใจเพื่อทำงานอย่างใดอย่างหนึ่งเช่นการเกี่ยวข้าวนะคะ การทำนา ถ้าเกิดทำนาต่างคนต่างทำก็ไม่สนุกสนานนะคะก็มาช่วยกันนะสามวันนี้ไปช่วยอีกครอบครัวนี้อีกสามวันข้างหน้าก็ไปช่วยเรื่อยๆไปนะก็จะทำให้ เกิดความสมัครสมานสามัคคีขึ้นใน หมู่บ้านนั้นนะคะ แล้วก็ยังได้สนุกสนานเพลิดเพลินถือว่าไม่เหนื่อยนะคะเพราะว่า ทำงานกันหลายคน คนในสมัยก่อนนั้นจะมีน้ำใจนะคะมีงานอะไรเนี่ยไม่ต้องวานเลยนะจะไปช่วยด้วยความเต็มใจ นั่นคือการดำรงชีวิตของคนในสมัยก่อนนะคะบรรพบุรุษของเราเป็นมามีความเป็นมาอย่างนั้นแล้วก็อาชีพของบรรพบุรุษของเราก็เป็นเกษตรกร เกษตรกรก็คือทำไร่ทำนานะคะ ทำไร่ทำนาทำสวน ในปัจจุบันนักเรียนจะเห็นได้ว่าการดำรงชีวิตเปลี่ยนแปลงไปไม่ว่าจะเป็นเพลงพื้นบ้านหรือว่าการ ร้องเพลงกล่อมเด็กกล่อมลูกเพลงกล่อมลูกนะคะเพลงกล่อมเด็กก็ถือว่าเป็นเพลงพื้นบ้านเหมือนกัน ปัจจุบันนี้แทบจะไม่ค่อยได้ได้ยินนะคะเพราะอะไรคะ เพราะ การดำรงชีวิตของคนเราในปัจจุบันนั้นแตกต่างจากสมัยก่อนสมัยก่อนนั้นปู่ย่าตายายจะมีหน้าที่เลี้ยงดูลูกลูกหลานนะคะ พ่อแม่เนี่ยก็เลี้ยงดูลูกปู่ย่าตายายก็เลี้ยงดูลูกในขณะที่ ลูกไปทำงานนั้นก็เลี้ยงหลานนะก็จะร้องเพลงกล่อมเด็กนะคะแล้วก็ ให้ฟังนิทานไปด้วยนะคะแต่ปัจจุบันนี้ ความเป็นอยู่ต่างๆนั้นแตกต่างไปนะ เพื่อร่วมมือร่วมใจกันทำงานอย่างใดอย่างหนึ่งนะเรียบร้อยนะ